Oh my, look oh at my Let me do you. Listen closely. See those floating bits of crystal? Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end. Here. Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing you're not alone there are monsters in here and they're looking for you here you'll need this it can detect each shard's location it was left by the last guest to disappoint me here a very clever girl just not a very fast runner enough instruction break those boards and let's go <laughs> <started. laughs> เปลี่ยนเส้นทางไะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โอจะรู้ได้ยังไงยนะยนะกูจะรู้าจากยังไงแล้วกูบลักอ่ะมองมึงแล้วกูบลักมึงกูบลัก มึงกูบักเอ้าเอ้ากูบักทำยังไงอ่ะกูบักมึงกูบักบ มึงกูบาดแล้วยังไงอะไหนอะไหนอะเหลือกูคนเดียวอย่าพี่กูทำยังไงอะตายก็ไม่ได้วิ เหย้ยเฮ้ยเห็นกูไหมเห็นกูไหมสัตว์เปิดประตูตรงไหนได้ปกติปกติมันเปิดมันเปิดตรงนี้ได้ปปปเป่ไมงนะอืม l i g h t control l i g h t control ปุ่ม control คือะไรวะเพื่อนี้ เขาก็ไรคอนโทรแล้วนี่ไรคอนโทรอ๋อหรอกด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 โอ้ยอีสันดานแล้วกูจะเปิดยังไงมึงเห็นไหมถ้ากูทำยังไงแบบประตูนี้นะมึงจะเปิดหรือไม่เปิด ยังได้ nữa น,นี่กูอยู่นี่ค่ะกูอยู่นี่ค่ะกูอยู่นี่ค่ะนี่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 วิ่งมาวิ่งมาเลย Mà mùi mùi mà wing mùi mà, mà wing mùi mà. You're making it pretty easy to root for the monkeys. มันคือเซฟโซนปะวายเซฟโซนวายวายวายเซฟโซนนะวายมันคือเซฟโซนเอ้าเซฟโซนก็เฮียละ